สวัสดีครับผม เอ แปดเจ็ด ขายรถไปน้ำเรียนดนตรีพร้อมครับมีมีเรื่องเล่าดีๆ มีรถพร้อมลุยคันนี้มาฝากกันครับสิเป็นอย่างรอชมก็นึกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผม เบอร์โทรผมแปะไว้ข้างล่างนะครับสามารถ add ไลน์จากเบอร์โทรได้มาเบิ่งกันครับวันนี้ผมสมาในรูปแบบของ แปดเจ็ด Test Drive นะครับกับรถคันนี้ Mitsubishi Strada สองจุดแปด Grandis โฟร์วิว นะครับสี่ประตู โฟร์วิว อ่ารถคันนี้หลายคนผมได้รีวิวไว้ตัวรถเพิ่นไปแล้ว แต่ยังบ่ทันได้ทดสอบครับเทีย มื้อนี้โอกาสดีเพราะว่าหลายท่านถามผมมาว่าโฟร์วิวใส่ได้บ่อ่ามื้อนี้จะพาทดสอบเบิ่งเรื่องการใส่โฟและการขับเคลื่อนสองล้อบนถนนทางเรียบกับการใส่โฟในการปีนโน่นเนาะสิเป็นจังไดเดี๋ยวผมสิพาทดสอบเบิ่งเลยครับมื้อนี้อ่ะแล้วก็สิพาทดสอบขับเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะมันสิขับดีบ่สีสันตัวนี้เป็นสี two-tone นะครับเป็นเครื่อง สองพันแปดร้อย cc ดีเซลนะครับปี สองพันสอง ครับสี two-tone สวยๆแบบนี้แหละเก็บรายละเอียดมาแล้วสวยๆเลยยางเยิงกับพร้อมลุยนะครับติดระบบฟรีล็อกมาให้แล้วแบบนี้ บันไดข่างมาจากโรงงานอ่าตกแต่งมาเป็นแบบนี้แหละเป็นสีดำตัดกับดำกับรถตัวรถผมว่าสวยงามเบื้องดูดีอ่า ภายในสะอาดสะอ้านครับกระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้าใส่ได้ปกตินะครับ เบาะเบอะทุกอย่างใส่ได้ปกติบ่ขาดสวยๆ ด้านหลังมา ด้านหลังก็คือกันครับก็ยังสวยนะครับแผงประตูบ่ขาดบ่แตกนะครับอ่าผู้ใดเอาไปขับล้อๆไปแต่งจังหน่อย พร้อมเขาให้เขาสวนหรือว่าสิไปแคมปิ้งแคมปิ้งไปออกแคมป์น้ำมู ออกทริปน้ำมูก็ได้ครับนี่มี roll bar ให้แล้ว roll bar สำหรับผาดสิ่งผาดของล้อหลังก็สวยๆครับยางเต็มๆอ่ายางเต็มๆนะครับเนาะ ยางเต็มๆแล้วก็ไฟท้ายผมก็เปลี่ยนใหม่ใหม่แล้วอ่าแต่งมาสวยๆแล้ว สติกเกอร์ Strada โฟร์วิวได้ด้านหลังนี่ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับยังเป็นของเดิมอยู่ มีแตกลายงานเดิมๆแบบนี้แถมหูลากสาลีไปแล้วผู้ใดอยากไปลากเรือลาก อ่า อ่ารถรถพ่วงนะครับอาจจะเป็นรถไถรถยังไงยังลากไปได้นี่ ยังยังใส่ได้ครับปกติ ด้านข้างสวยๆคัดซี่สวยๆนะครับคัดซี่สวยๆ คัดซี่สวยๆอ่ามาด้าน สวยๆฟังคนนั่งกะ โอเคครับบอพอแตกแผงประตูสวยๆ น็อตเนิร์ดประตูทุกอย่างเดิมๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทดสอบครับเบิ้ง อ่าการขับขี่สัก สามสิบสี่สิบกิโลหรือว่าอาจจะบ่ได้ไปไกลกว่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวสิมาลองครับอ่าในการ ปีนการใส่โฟมเพิ่นว่าสิเป็นจังไดรถสิเลียนปกติบ่ความร้อนสิเป็นจังไดนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปทดสอบกันครับไปเอาไปทดสอบรถกันครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องกันเบิ้ง อ่าติดง่ายๆครับผม วัดรอบทำงานนะครับทำงานปกติเข็มความร้อนทำงานปกติ อ่าน้ำมันเดี๋ยวต้องไปแวะเติมจักหน่อย ระบบทุกอย่างก็ทั่วไปครับบ่มีหยังหลายบ่ซับซ้อนอ่ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ อ่ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเนาะนี่ใส่ได้ครับ ใช้ได้ อ่าอ่าใส่ได้ปกติเนาะครับเนาะ อ่าด้านขวาใช้ได้ปกติ เดี๋ยวเราสิพาลองขับเบิง วิทยุ ก็เป็นธรรมดาธรรมดานี่แหละครับเป็นรถสำหรับใส่งานทั่วไป ธรรมดาเป็นซีดีติดมากับตัวรถเพิ่น เกียร์ก็สิมีเกียร์ four low four high แล้วก็ขับสองเนาะเดี๋ยว เริ่มต้นผมสิพาขับสองลองเบิ่งก่อน แล้วช่วงหลังก็สิพาขับ four low ลองเบิ่งรวมถึงอ่า four high หรือว่าอาจจะได้ใส่แค่ four อ่าลองมาสู่เกียร์ละปะเดี๋ยวลองเบิ่ง อันนี้ครับสองนะครับเนาะ ใส่ธรรมดาครับสอง เกียร์ดีครับบ่มีหลุดนะครับบ่มีหลุด เกียร์สอง เกียร์สามครับ บ่มีหลุด ปกตินะครับ เกียร์สี่ อ่าตอนนี้เกียร์สี่ แล้วเกียร์ห้าครับ อ๋อผมขอเกียร์ผิดขอโทษเกียร์ห้านี่ บ่ชินกับธรรมดาบันไดเดี๋ยวบ่เป็นหยังแต่ว่าขับง่ายครับบ่หลุดจากเกียร์นะครับเกียร์ห้าแล้ว แล้วลองไป เติมน้ำมันจักหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันแดงแล้วเดี๋ยว ต้องทดสอบกันลองเบิ่งยาวๆครับผมอ่ะรอติดตามครับ เดี๋ยวผมจะพาลองทำความเร็วนะครับลองทำความเร็วเบิ่งจักหน่อยตอนนี้ครับสองธรรมดาอ่าแอร์เย็นทุกอย่างปกติครับอ่าลองมั้งครับ นี่เกียร์สอง ช่วงล่างก็โอเคอยู่นะครับนี่เกียร์สาม รถเพิ่นตัวใหญ่ถึงว่าสิตัวสูงกับช่วงล่างก็ว่าน่ากลัวครับเพราะจะได้โยนตัวจนน่ากลัวเกียร์สี่เหลือๆครับ ขึ้นร้อยแล้วครับนี่ แต่เดี๋ยวร้อยตัวเราสิไปดีนะครับรถสูงนี่ร้อยตัวความเร็วถึงร้อยแล้วนี่ครับ เกียร์ห้าอ่านี่ครับ ทุกเกียร์เข้าง่ายๆบ่หลุดนะครับนี่ตอนนี้ความเร็วก็อยู่ร้อยแล้วครับ ร้อยร้อยสิบนี่สามารถเรียนได้อีกนะครับร้อยร้อยสิบอ่าสบายสบายช่วงล่างก็ดีครับ นี่ช่วงล่างก็ดีบ่โยนตัวเนาะอ่าตอนนี้ร้อยยี่สิบแล้วอ่าร้อยยี่สิบสบายสบายครับผม ครับ ถนนช่วงนี้ก็ สิคู่ขาจังน้อยเดี๋ยวสิพาล่องเบิ่งช่วงล่างเพิ่น ในการขับถนนคูขาสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ แต่ว่ารถสูงแบบนี้บ่น่าสิ มีหยังต้องห่วงอะครับ ทางสิคูขาปานใดนี่ครับ ปกติครับโชคเชิกดีนะครับ เพราะว่าแต่โชคบ่ดีตกหลุมแบบนี้รถก็สิทิ้งท้าย หรือว่าสิด้านหน้าก็ต้องมีการเป๋นะครับอ่า นี่ตกหลุมของมีปัญหาครับในการขับช้าๆนะครับ แล้วขับเร็วๆก็เข้าไปสิได้เบิ่งช่วงล่างว่าน้ำนี่โอเคครับผมถือว่าช่วงล่างยังใส่ได้ดีนะครับเนาะ นิ่มนวลอยู่เด้อว่าได้แข็งกระด้างครับผม ครับเดี๋ยวผมสิพาทดสอบการใส่โฟร์วิวนะครับการใส่เกียร์โฟร์สิใส่ยังไงรถคันนี้ต้องไปต้องบิดฟรีล็อกนะครับเดี๋ยวการบิดฟรีล็อกผมสิอธิบายให้ฟังต่อไปเนาะตอนนี้ผมได้ลงไปบิดไว้แล้วอ่าบนทางเรียบเดี๋ยวต่อไปก็จะไปล่อง อ่าบนทางฝุ่นหรือว่าไปเบือนไปขึ้นโน่นนะครับไปขึ้นโน่นว่ามันจะขึ้นได้บ่เนาะเอาเริ่มต้นจาก ซี แอล ก่อน ซี แอล ก็คือไปซ้ายสุดเราขึ้นบนเนาะครับนี่ซ้ายสุดเราขึ้นบนตัวนี้ก็จะเป็นการขับแบบ โฟร์วิวแบบซ่าๆนะครับแบบซ่าๆนี่ พอเกียร์โฟนี่ครับรถมันก็จะซ่า การน่วงไว้เนาะยิ่ง four low นี่ซ่าเลยล่ะ นี่ครับขอเกียร์สอง อาจจะมีเสียงในการหมุนของเพลานะครับเพราะว่ามันเป็นรถรุ่นเก่าก็จะมีเสียงเนี่ยก็จะบ่เงียบรถรุ่นใหม่นี่ครับ ความเร็วก็จะเฮ็ดประมาณนี้แหละครับ ก็สิประมาณนี้อ่า แต่ว่าถ้าเกิดเหตุมันก็สามารถซอยเข้าได้อย่างหน่อยตกหลุม อ่าตกลมก็สามารถซอยตัวเองกันมาได้เนาะสำหรับโฟ อ่าต่อไปผมสิลองโฟ high อ่า four low ไป four high อ่า four high ก็จะยุดซ้ำนี่แหละครับ four high ก็แค่เอาลงมาซื้อพักมาขวา อ่าเป็น four high ความเร็วมันก็จะ สามารถเฮ็ดได้เพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงคือคันเร่งมันสิบ่น่วงหลายนะครับนี่ อ่า นี่ครับ นี่คือการขับโฟนะครับเนาะ อ่า ปกติครับของรถโฟร์วิวรุ่นเก่าก็จะมีเสียงประมาณนี้ อ่าครับ แต่ว่าก็ใส่ได้ปกตินะครับเนาะอ่านี่ ต่อไปเฮาสิครับเคลื่อนสองเฮ็ด ก็คือขับเคลื่อนสองล้อธรรมดา อยากให้ดีผมแนะนำให้ไปปลดล็อกนะครับไปปลดล็อกที่ฟรีล็อกมันเสียให้เพลาเฮาอิสระ แล้วก็สิบ่มีเสียงดังมาเดี๋ยวผมสิลงไป ปลดล็อกจักหน่อยอ่า อ่าตอนนี้ก็เข้าเกียร์ อ่าขับสองไปถ่าเลยก็ได้ครับเกียร์ขับสองไปถ่าเลย เออเกียร์ขับสองไปถ่าเดี๋ยวผมลงไปปลดล็อกนิดนึงครับ อ่าตอนนี้ปลดล็อกแล้ว การปลดปลดล็อกกับว่ายากนะครับ ไปหมุนกลับมาใส่ซื่อๆเดี๋ยวผมเสียอธิบายต่อไปอยู่นี่เอาครับนิดนึงนะครับอ่านี่พอปลดแล้ว ถ้าเอายังเดินหน้าอยู่เฟื่องมันยังสิบ่ถอดออกจากกันนะครับก็ยังเป็นการ ติดอ่าล็อกไว้อยู่วิธีการถอดเขาก็ต้องถอยหลังนิดนึงนะครับถอยหลังนิดนึง นิดเดียวครับ อ่าถอยหลัง อ่าถอยหลังแล้วก็ เพิ่งก็สิถอดแล้วครับนี่ พอปลดถอดแล้วก็ปกติครับก็สิเลียนนิ่มๆแบบนี้ละ นี่การใส่ฟรีล็อกนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมสิพาทดสอบอ่าการใส่โฟร์วิวของรถคันนี้นะครับว่าสิใส่ได้จริงบ่อ่าของเจ้า Strada คันนี้อันดับแรกครับมาเบิ่งเขาต้องการใส่โฟร์วิวเขาต้องหมุน หมุนล็อกก่อนนะครับหมุนฟรีล็อกไปทางขวา เพื่อล็อกเพลาให้เข้าโฟร์เพราะตัวนี้ผมใส่ฟรีล็อกแบบปลดได้นะครับเวลาเขาแล่นบนถนนธรรมดา ครับสองเขาก็ปลดฟรีล็อกอ่าอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีนะครับเฮ็ดให้อ่าเพลาเฮาบ่ ชำรุดบ่สึกหรอง่าย ในส่วนฝั่งนี้กันครับ เขาก็ต้องใส่ฟรีล็อก อ่าต้องใส่ฟรีล็อกตรงนี้ครับ คือหมุนมาทางขวาเนาะฟรีล็อกนี่จับทำงานเฮ็ดให้เพลา หมุนนำกันได้นี่ครับ เดี๋ยวจะทดสอบขึ้นอ่าเนินนี่แหละ สูงเติบนะครับสูงเติบ ประมาณ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหลุมครับ มีหลุม สูงขึ้นไปกับประมาณหกสิบเจ็ดสิบเส้นหกสิบเส้นได้อยู่ครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ถ้าเป็นรถปกติคงสิขึ้นบ่ได้เนาะอ่าแต่ว่านี่ผมสิลองว่าโฟร์วิวคันนี้สิเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยว ทดสอบเบิ่งกันครับ อันนี้ผมใส่โฟ โฟไฮนะครับโฟไฮโฟไฮก็ขึ้นได้ครับเพราะน่าจะมีปัญหาอ่านี่ครับ ขึ้นง่ายๆนะครับขึ้นง่ายๆนี่ถ้าเป็นรถ ที่ผมเป็นโฟร์วิว ก็คงสิขึ้นบ่ได้นะครับสำหรับ ความสูงขนาดนี้ อ่า อ่านี่ครับ อันนี้ใส่โฟไฮนะครับก็ขึ้นได้ปกติครับสูงๆแบบนี้ขึ้นได้ อ่าแสดงว่าโฟไม่มีปัญหานะครับเลิกนะครับเพราะมันเตือนๆนะเดี๋ยวผมลงไปยืนเบิ้ง นี่เลิกเลย เลิกเลยหลุมกับ ตัวรถที่มันขึ้นไป แสดงว่าใส่ได้ปกติครับ เดี๋ยวเราทดสอบระบบอื่นๆต่อไปครับผม ครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงร้านแล้วนะครับสำหรับการทดสอบครับ อ่า Strada โฟร์วิว ล้อคันนี้ครับ ก็ได้ขับไปเบิ้งทุกอ่านั่นของเพิ่นแล้วเนาะไม่ว่าการขับสอง การทำความเร็ว หรือว่าการขับโฟร์วิวบนถนนเรียบแล้วก็การอ่าโฟร์วิวขึ้นที่สูงแบบนี้ อ่าเมื่อนี้ก็เลยมาจบคลิปแบบ เท่ๆแบบนี้ล่อๆนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปรีวิวตัวตนของเพิ่นผมจะมาแปะไว้หลังคลิปนี้นะครับคันนี้ผมเปิดราคาแสนสามหมื่นแปดพันบาท ผู้ใดอยากหารถโฟร์วิวไปไว้ใส่ในครอบครัวอาจใส่เป็นรถสำรองก็ได้ครับ เวลามันมีเหตุจำเป็นน้ำท่วมน้ำท่วม หรือว่าต้องไปให้ไปสวนที่ได้บุกจังน้อยก็เอาคันนี้ไปครับผมอ่าเป็นรถสำรองก็ได้ราคาเบาๆครับเบอร์โทรผมอยู่ข้างล่างนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจนะครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับมื้อนี้ผมกับ Strada โฟร์วิว Grandis สี่ประตูคันนี้ล่อๆฝากไว้แค่นี้ขอบคุณที่เข้ามาชมอ่าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วหนาวแล้วครับ รักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับ
ทีนบี แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์